เอาถุงมาไว้นะ
แม่น้ำหนองบัวจ้า เจ็ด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 
อด
บรรยากาศสดชื่นฝนตกนะคะตะกี้ฝนตกค่ะ
อด เร็ว
ตอนนี้หยุดแล้ว
ไหลโบเป็นเด็กแล้ว พูดน้ำร้อนเลยว่ะ น้ำร้อนจริงเลยอ่ะ
เพราะว่าฝนมันตกนิดเดียวไง
สวัสดียังลูก โอเคแล้ว
ไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
เข้าริมตลิ่งเลย น้ำตื้นแล้วน้ำแห้งลงเยอะแล้ว เมื่อกี้เรามามันสามขั้นนี่ก็ขึ้นพอแหลม
ทำอะไรกันอ่ะเด็กๆ จะไปต้มจืดกินเหรอ
ไปผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยเขาเรียกผักอะไรนะผัดสาหร่ายน้ำจืด
กิน
สาลายสาลายสาลายท้องน้ำธรรมดา
โอ้หลาย
กินได้กินได้
ปวดแค่วะ
เดี๋ยวพี่ช่วยหา
นี่นี่ดูดูดูกินให้ดู กินให้ดู
แม่ปู
นี่นะนี่นะ
ไหน อุ๊บ
นี่
แม่ไม่เอากินให้ดูแต่จับหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
กินได้
สาหร่ายน้ำจืด
แม่มาเล่นน้ำเร็ว
มามันไม่ได้โยคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แม่ปู
ไม่โยคะเหรอ
ไม่เจอเลยไม่รู้อ่ะ
แก้อะไรคะแก้อะไรคะ
นี่อย่าเหยียบดิ
ฮะ ได้เยี่ยม
อย่าเหยียบเอ้ยอย่าอย่าอย่าเก็บอย่าอย่าเหยียบ
แก้อะไรคะเนี่ยแก้อะไรคะ
ถือ เอง
อ้าวกินแล้วทุย
ได้ปะ
เอิญ
มันเป็นทรายยังล้างไม่ขาด
ไม่มีใช่ไหมวิชานี้
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สกปรกสกปรกอุ้ยอยากกิน
พี่โอ
มา
กินใหม่กินใหม่
ใครจะดำน้ำแข่งกับตามา
อุ้ยน้ำน้ำลดลงมากเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ นี่นะคะ ล้างสะอาดละ
กินได้กินได้กินเลย
ชื่อสาหร่ายน้ำจืด
ได้กินได้กินได้
สลายน้ำจืด
กรอบด้วย
อ่ะ
ดูนะอ้าปากนะ
อ่ากรอบ
อ้ามอ้ามโอ้โห
กินได้กินได้
โอ้โห
มันด้วย
น่าจะผัดแล้วมันหอยน่าจะอร่อย
วิโอ๊ตโอ๊ต มันเข้าโทรศัพท์แม่
อร่อย
ต้องดีดได้ดังๆหน่อยยังไม่เข้า
มันออกขมๆนิดนึง
ไม่ขมมัน
เหรอ รากมันก็กินได้ใช่ไหมคะ
ใช่กินได้หมดเลย กินได้ทั้งรากเลย
อืม โอ้นี่ไงเยอะแยะเลย
แต่ อืมนี่จะงมเอาเนี่ย
รากกินไม่ได้ใบกินไม่ได้กินดิน
โอ้ นี่ไงเขียวเต็มไปหมดเลยเนาะ
เนี่ย
แอบอ่ะ
เยอะแยะเลย
มา
จะล้วงเอา
นวดเลย
เอาช่วยกันเด็ดเลย
เนาะ หมดปากแล้ว
โอ้โหหมดปากแล้วอ้า
เราจะไปไหนกัน
ไม่เก็บหรอกผักอ่ะ
เฮ้ยอะไรคนนี้
ที่อยู่ข้างหน้าบนน่ะพี่จะเยี่ยวลงมานะครับ
เอา ไม่ได้เก็บผักหรอกมัน
โอ้ยรุ่นเยอะแยะเลยเธอ นู่นนู่นไหนไหนตบเต็นเอ้ย
เดี๋ยว พี่ครับพี่อยู่ข้างบนพี่จะเยี่ยวลงมานะครับ
โอ้ยมาเล่นอย่างนี้สิครับลูก
น้องอยู่ข้างล่างมันน้ำจะก่อย
นี่เก็บอย่างนี้ เขาให้เก็บอย่างนี้ไม่ให้เขาเก็บอย่างนั้น
นู่น <laughs> ฝ่าย
แต่ด้วย
เก็บอย่างยายนี่ไม่ต้องอือหือ
เอามาแกนอยู่ไหน
เก็บอย่างนั้น
แกนอยู่ไหน ยกแกนนะ
ล้างไม่ไหวอะของหนูอะ
สาหร่ายน้ำจืดค่ะ
อาลีพร้อมแล้วบอก
นี่ค่ะ
ตะแกนสาลีพร้อมแล้ว
นี่ นี่ เก็บมาแล้วขยำอย่างนี้
ตะแกนสาลีพร้อมแล้ว
ยุ่มอย่างนี้อยู่นี่
วันนี้แม่ค้าเบี้ยวงานนะคะร้านค้าหยุดหนึ่งวัน
ลำโพงไก่มันดังดีแท้วะ
แม่ค้าแม่ค้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ฝนตกโหหลบฝนแทบไม่ทัน ฝนตกแรงมากกี้
เออลำโพง
แต่ตอนนี้ไม่หยุดแล้วแล้วก็แดดแล้ว
ไอ้เลิก เริ่มละตัง ออกมานี่
ตะแกนดูนี่
มาลิมาลิหน่อย
ตะแกน สาลีดูสาลี
เอาไหม
อะไรอ่ะ
ลองไหม เจ๊ไปหมดเลย
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมากาญจนบุรีครับผมตอนนี้มาหนองบัวเนาะ ฝันก็หล่อเนาะไม่อยากพูดเยอะ
เออเก็บงี้แหละเอาเก็บ
น้าชายค่ะน้าชายน้าชายน้าคนสุดท้องน้องของแม่นะคะ
มันหายหมดแล้ว
อ่ะแจ็คแกน เฮ้ย